หลังจากเป็นโฮสเทลตอนนี้เป็นร้านขายหมูปิ้งไปแล้ว สวัสดีครับผม Toon ใจติดเที่ยวนะฮะ
สวัสดีค่ะเกจติดเที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่สถานีโพนิมิตรนะครับวันนี้จะมาหาอะไรกินเพราะในช่วงโควิดเนี่ยเราไม่ค่อยได้ไปไหน
วิ ใช่ มันไปไหนไม่ได้
ออกต่างจังหวัดก็ลำบาก
ใช่
เราเลยจะมาหาอะไรถูกๆกินนะช่วงนี้ตกงาน
<laughs>
วันนี้เราจะพามากินหลายๆร้านและที่สำคัญมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นร้านหมูปิ้งไม้ละ1.50
ใช่
บาท
ถูกมากแม่
โอ้โหกรุงเทพมีแบบนี้ด้วย
ใช่
มันเป็นร้านรุ่นพี่ผม
อืม
บอกก่อนนะคือรู้จักกันแล้วเขาเคยทำเป็นโฮสเทล
ใช่
แล้วตอนนี้โดนพิษโควิดตั้งแต่ต้นปีที่แล้วยันปีนี้ก็บอกว่า
ใช่
ขายไม่ได้เลยนะท่องเที่ยวไม่มา
ใช่ ไม่มีนักท่องเที่ยวเขาปิดประเทศไง
เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนนิดนึง
อืม
จากโฮสเทลมาเป็นหมูปิ้งเฮ้ยน่าสนใจมากๆโอเคทุกคน
yeah
ร้านแรกก็เรียกว่าเริ่มต้นแบบเบาๆน้ำแก้วเดียวสบายๆแต่พี่เจ้าของร้านก็น่ารักนะพูดคุยกันแล้วก็ ร้านเขาสวยงามดีโอเค
ใช่แล้ว
ไปหาอะไรกินต่อฮะ เขาให้มาหาของกินทำไมมาดูของเล่น
โอ้ยมันน่ารักอ่ะ แบบหาร้านที่มันขายของเล่นแบบเนี้ย ยากไงในกรุงเทพอ่ะ ซื้อไปฝากปั่นก่อนอยากได้อะ
โอเคทุกคนเรามาเจอร้านน่าสนใจแล้วเป็นร้านข้าวแกงในซอย BTS โพนิมิตร น่ากินมากแล้วเขาเพิ่งเปิดเลยเราเป็นเหมือนเจ้าแรกลูกค้าเจ้าแรกผมสั่งแกงเขียวหวานไปกับไข่ชะอมน้ำพริกกะปิเกดสั่งอะไรไป
สั่งต้มข่าไก่กับกุนเชียง
โอเคจัดเลยฮะ
ขอชิมน้ำพริกกะปิหน่อยได้ไหม
ลองดู
น่าอร่อยอ่ะ อืม
เท่าไหร่บ้างนะป้า
40จ้ะ
อ๋อ2 อย่าง 40
อย่างเดียว 35
ราดสองอย่าง 40 อย่างเดียวสาม
ครับ อ๋อ ราคาก็ไม่แพงมากอยู่แบบใกล้ๆกับ BTS เลยเดินมาสักประมาณ200 เมตรก็จะเจอ
นิดเดียว
เรียบร้อยฮะเมื่อกี้คนละ40 บาท2 อย่างแต่เราจะหาน้ำกินสักนิดนึงฮะเดินมานิดเดียวก็จะเจอเลย เอาน้ำเลยเธอ
อันนี้นมทำอะไรได้บ้างคะ อ๋อ เอาไอ้เนี่ยค่ะ นมปั่นนี่แหละค่ะ
เดินมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับวาชิมิวสิกนะที่ที่คุ้นเคย หลังจากเป็นโฮสเทลตอนนี้เป็นร้านขายหมูปิ้งไปแล้ว
ตอนแรกเราก็เปิดโฮสเทล
ครับ
ครับด้วยสถานการณ์โควิดก็ทำให้ลูกค้าหายไปเยอะเลยค่อนข้างเยอะมาก
แล้วทำไมต้องมาขายหมูปิ้งไม้ละ1.50
คือหายเลย คือมองว่าตอนนี้คนเรามีกำลังน่าจะซื้อมากกว่าเพราะว่าเพราะตอนนี้อะไรก็แพงแล้วก็คน
อ๋อ อ๋อ
รายได้ก็น้อย แล้วก็อยากได้ใช่ใช่ครับอยากให้ทุกคนได้กินกัน
ก็เลยขายราคาถูกๆหน่อย ขอชิมหน่อยได้ไหมพี่
ได้เลยครับนี่เอามาร้อนๆเลยใช่สดๆเลย
กำลังย่างกันสดๆเลย ไม้ละ1.50 อ่ะเธอด้วย
ขอหนึ่ง โอ้ยร้อน
อุ้ย
ข้าวเหนียวหน่อยไหมข้าวเหนียวก็มีฮะ
อ๋อมีข้าวเหนียวขายด้วย
มีด้วยครับขอข้าวเหนียวนะครับขอข้าวเหนียวนะครับ
เนาะ พี่เขาบอกถ้ามึงจะกินขนาดนี้แล้วก็
หิวแหละ
ข้าวเหนียวไปด้วยดีกว่าข้าวเหนียวห่อละ3
ข้าวเหนียวได้ไหม
บาท โอ้โหแล้ว พี่ขายส่งด้วยป่ะ
ขายส่งด้วยครับขายส่งด้วยมีราคาส่งด้วยแล้วก็ขายเป็นแฟรนไชส์ด้วยครับตอนนี้
แฟรนไชส์ด้วยขายมากี่อาทิตย์เปิดแฟรนไชส์
โอ้โหต้อง6
6 อาทิตย์เหรอ
ใช่ครับ6 อาทิตย์
6 วัน
6 วัน
6 วันนะบอก
อ้าวโอ๊ย
ผมบอกแล้วอย่าให้ผอ.เขาเครียด6 วันไม่ใช่6อาทิตย์
อันนี้ พอดีลืมไงลืมตอนขายว่าขายเพลินไงเราเลยลืมใช่ครับขายเพลิน
อ๋อ ผมชอบช็อตเมื่อกี้มากเลย6 วันน่ะโอ้อะไรจะขนาดนั้น
โอเค ก็ถ้าขายส่งนะคะ แพ็คหนึ่งจะมี 300 ไม้ไม่มีขั้นต่ำ
ครับ ครับเจ๊
มาซื้อได้ แล้วก็ไม่เสียค่าแฟรนไชส์ไม่เสียอะไรเลย ก็คืออย่างปกติแล้วถ้าสมมติเอาไปลงใช่ไหมป้ายอะค่ะ
ครับ
ป้ายร้านอย่างเงี้ยก็ซื้อที่เราได้แล้วเราก็จะมีรหัส
ครับ
มีสาขา มีเบอร์ของเจ้าของสาขานั้นๆให้ด้วย
อ๋อ
ตอนนี้ก็จะมีสาขากรุงเทพกรีฑาหมู่บ้านเศรษฐกิจหมู่บ้านเศรษฐกิจเนี่ยก็คือสามารถไปรับของตรงนั้นได้เลยเหมือนกันนะเขาเป็นตัวแทน
ครับ อ๋อ
จำหน่ายของเรา จริงเลยเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราคิดว่าเฮ้ยราคาเนี้ยถามว่ากำไรเยอะไหมมันไม่ได้เยอะอะไรมากมายหรอกแต่เราก็ถือว่าเราช่วยๆกันมากกว่าเหมือนกับยุคนี้คือแบบให้รู้ว่าเงินแค่5
ครับเจ๊ อ๋อ
บาท10 บาทมันก็มีค่า
เฉียบคมมาก
ก็คือ Facebook นะคะเพจนะคะคือ search เข้าไปในที่ตะวันหมูปิ้ง
ๆครับ
ก็จะขึ้นเลยทั้ง Facebook แล้วก็ LINE หรือว่าติดต่อมาที่เบอร์โทรตามนี้ได้เลย
สำหรับวันนี้นะครับเราก็ต้องมาจบที่ร้านหมูปิ้งใน BTS โพนิมิตนะครับพี่นูนไม่พูดเลยเหรอ
ไม่พูดให้เขาพูดแล้วครับดีแล้ว
กำลังอึ้งกับ 2,000 ไม้อยู่
<laughs> 2,000 ไม้เจ๊บอก10,000 ไม้หายไปไหน 8,000 ไม้พี่
กระเป๋าฉันเอง
กระเป๋าฉันเองใช่ไหม
<laughs> โอเคครับวันนี้ก็ต้องลาเพียงเท่านี้ฮะขอบคุณพี่ด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะฮะ
โอเคค่ะ
ใจติดเที่ยวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ